รื่องนี้ค่ะจับได้แล้วโจรนินจาค่ะก่อนหน้านี้คุณกันจอมพลังก็ออกมาแฉพฤติกรรมของโจรนินจาที่ไปก่อเหตุนะคะเขามักจะไปติดต่อกับผู้เสียหายมีการติดต่อทาง Facebook ว่าจะมีการซื้อขายของกันหลังจากนั้นนัดเจอกันพอทางผู้เสียหายส่งของให้เขาเชิดหนีเลยขี่มอเตอร์ไซค์หนีแล้วทำแบบนี้มาหลายครั้งล่าสุดเมื่อวานนี้จับได้ให้ดูวินาทีที่ตำรวจไปค้นที่ห้องพักแห่งหนึ่งที่ปทุมธานี ที่ตำบลคลองสอง ห้องนี้ เดี๋ยวจะเข้าไปที่ห้องที่กรภัคอายุ ยี่สิบสอง เจ้าของฉายาโจรนินจาเช่าอยู่
นครบาลนะ
ห้องนี้ค่ะ
กรภัค ยังไงพี่ก็ต้องเข้าครับเข้าคุยกันเองอ่ะ
ตำรวจเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบอะไรออกมา
ค่ะ
พี่มีหมายจับมันมีหมายค้นมาน้อง กรภัค กรภัค ถ้าน้องไม่เปิดพี่ก็ต้อง
เปิดก็เข้าไปในห้อง ห้องขนาดประมาณ ยี่สิบสอง ตารางเมตรค่ะพยายามหา ตอนแรกเนี่ยยังไม่เจอ
อืม
เดี๋ยวจะเห็นตำรวจไปค้นตู้เสื้อผ้า
ค่ะ ตำรวจก็ช่วยกันหาด้วย
ตู้เสื้อผ้าไม่อยู่
ค่ะ
ก็แบ่งกำลังไปค้นในห้องน้ำก็ไม่เจอ
ค่ะ นี่ก็รื้อเตียงกันแล้วนะคะ
ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ในนี้
อ้าว
ไม่ต้องไม่ต้อง ใส่มือใส่มือก่อน ใส่มือใส่มือใส่มือก่อน
เกมเลยค่ะ
ค่ะ
จุดนี้กรภัคโจรนินจาเกม แอบไปหลบซ่อนอยู่ใต้เตียง
เออ ดูดีๆ
อะไร แล้วไม่
น้องน้องน้อง ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อนฟังนะพี่ผู้การคุณสืบนะพี่ตำรวจนะพี่เป็นผู้การมาจับเรานะ เรารู้ใช่ไหมเราทำอะไรอยู่ รู้ใช่ไหมทำอะไรมาใช่ไหม ยอมไหมเราชื่ออะไรครับ อะไรนะ
ตำรวจแสดงหมายจับของศาลอาญาตลิ่งชันแล้วก็แจ้งข้อหากรภัคข้อหาคือฉ้อโกงเจ้าตัวรับสารภาพเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ตำรวจถามว่ารู้ใช่ไหมไปทำอะไรมาทางเจ้าตัวก็พยักหน้า ยอมรับว่าตัวเองมีหมายจับจริง โจรนินจาเป็นที่รู้จักแล้วก็ไปก่อคดีมาเยอะนะคะเมื่อวานนี้ทางคุณการเองก็พาผู้เสียหายคนหนึ่งไปตามความคืบหน้าของคดีที่ถูกโจรนินจานายกรภัคคนนี้ชิงทรัพย์ที่สภ.ลำลูกกา แล้วพอไปดูประวัติก็คือมีผู้เสียหายจำนวนมากที่โดนหลอก วิธีการที่โจรนินจาใช้ก็คือเขาจะเข้าไปทำทีติดต่อซื้อของกับทางผู้เสียหายที่มีการโพสต์ขายทาง Facebook แล้วก็นัดเจอกันเพื่อจะให้มาส่งของ ทีนี้พอได้รับของแล้ว โจรนินจาก็จะขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
อืม
มีหนึ่งในผู้เสียหายก็คือนายจร จรคนนี้เขาโพสต์ขายกล้องราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วโจรนินจาก็จะนัดหมายผู้เสียหายมาเจอ อันนี้สดๆร้อนๆเลย สิบเก้า เมษายน ผู้เสียหายรายนี้เป็น iPhone คือวิธีการแบบนี้ พอติดต่อ นัดตกลงราคาก็นัดมาเจอกัน พอมาเจอ พอเขาส่งของให้เสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป อย่างจอนที่เล่าไปเมื่อกี้ค่ะ เขาขายกล้อง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วโจรนินจาก็ติดต่อมาซื้อ แล้วก็มีการออกอุบายด้วยให้ส่งสินค้าผ่านไรเดอร์ เดี๋ยวได้ของแล้วเดี๋ยวโอนให้ พอให้ไรเดอร์ไปปรากฏว่าโจรนินจาขี่มอเตอร์ไซค์เชิดของหนีไปเลย ฟังเสียงของจอนผู้เสียหายค่ะ
เขาก็ทำท่าทำทีเป็นดูของขอดูของขอเช็คของแต่แต่ไม่ยอมลงจากรถนะครับอ่าพอดูของเสร็จมันก็ขี่รถหนีเลยครับ
บิดเลย
ครับ
ชิ่งเลย
ชิ่งเลยครับ
ได้ของปุ๊บติดมือ
ครับ
เร่งเครื่องเลย
<laughs> ขับตาม
ไรเดอร์ช่วยขับตามถ่ายไว้ให้
ครับ
หลังจากนั้นมีการติดต่ออะไรอีกไหม
ก็ถามมันว่าไปไหนมันบอกไปเช็คของมันก็ขับจากนี่ไปนู่นไปถึงคูคตสิบห้ากิโลกว่า
แล้วทันไหม
ไม่ทันครับ
ไม่ทัน
มันซิ่งหนีไฟแดงหายไปเลยครับ
แล้วมีการโพสต์มีการติดต่ออะไรเรามาไหม
มันทักมากวนนี่เฉยครับ
ทักมากวนว่าไง
อ่าไอ้ผมอยู่ศรีนครินทร์พี่กำลังไปบอกอะไรประมาณนี้ครับมันปั่นเล่นเฉยๆครับ
อ๋อว่าเราอยู่ตรงนี้
ไม่มันปั่นเรา
ปั่นเรา
ครับ
เคสของจอนไรเดอร์พยายามขี่ตามโจรนินจา ขี่ตามไประยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร
โอ้โฮ
แต่ก็ไม่ทันโจรนินจา
ค่ะ เนี่ยค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ โลที่ขี่ตาม โอ้โห
ก็เลยก่อเหตุครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ มีผู้เสียหายเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือบางคนเนี่ยเขาประกาศขายมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็มีการนัดเจอกัน แต่ว่าโจรนินจารายนี้เนี่ยออกอุบายบอกขอเทสรถหน่อย ก็คือเอารถไปขับวนรอบตึก สองสาม รอบ พอวนแล้วทีนี้ก็ขี่หนีไปเลยค่ะ ผู้เสียหายพยายามจะวิ่งตามก็ตามไม่ทันแล้วนะคะ จากนั้นเขาก็เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปโพสต์ขายที่อื่น พอไปตรวจสอบประวัติปรากฏว่ามีคนมาแจ้งความผู้ต้องหารายนี้มากกว่า ยี่สิบ คนแล้ว เนี่ยค่ะ ก่อเหตุแล้วจับไม่ได้ก็ย่ามใจนะคะ ก่อเหตุไปเรื่อยๆ มีทั้งมอเตอร์ไซค์ มีทั้งกล้อง มีทั้ง ไอโฟน เนี่ยค่ะ ที่หลอกผู้เสียหายไป
สี่หมื่น ใช่สี่หมื่นบาท เวลาวันนี้เวลาวันนี้วันวันที่สิบเอ็ดเมษา
คือมันทำแบบนี้ไม่ใช่แค่ที่เดียวทำถึงสิบสามที่ไม่เกรงกลัวแล้วเวลาสั้นๆอยู่ในปีนี้เพียงแค่ไม่กี่เดือนนะครับถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะมีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นเป็นแบบเป็นดอกเห็ดเลยเพราะมันทำแบบเร็วมากทำเยอะมากวันนี้ที่เรามายืนเนี่ยเมื่อคืนมันยังโพสต์ขายของที่ขโมยมาอยู่เลยอะนะแล้วด้วยความแบบ ด้านเอาจริงด้านจริงในช่วงเช้าเนี่ยผมก็ประสานทางท่านผู้กำกับสภ.ลำลูกกาและแล้วก็ประสานทางท่านผู้กำกับเนี่ยสภ.อื่นๆหลายที่แล้วเพราะว่ามันสิบ กว่าสน.อ่ะมันเยอะมากก็ผมเชื่อว่าสิบกว่าคนน่าจะอาจจะมีคนอื่นอีกหากใครเป็นผู้เสียหายผมฝากตรงนี้เลยครับท่านสามารถติดต่อมาได้เลยนะเดี๋ยวผมยินดีช่วยนะครับหยุดพฤติกรรมพวกนี้ไม่ให้ไปหลอกใครอีกนะครับ
ค่ะนี่คือแค่ผู้เสียหายส่วนหนึ่งนะคะที่ถูกกรภัคผู้ก่อเหตุหลอกไปล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้ค่ะพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็จะแถลงข่าวรายละเอียดการจับกลุ่มจอมโจรนินจาคนนี้นะคะ ก่อเหตุแล้วตำรวจก็พยายามซุ่มเฝ้าแล้วนะคะตอนแรกเนี่ยตำรวจก็งงแทบจะถอดใจกันแล้วนะว่าหายังไงหาไม่เจอปรากฏว่าถึงขั้นรื้อเตียง ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะว่าเตียงเนี้ยเข้าไปหลบตรงนั้นได้ยังไง เนี่ยค่ะ
อืม <laughs> ตอนนี้ นอนอยู่ข้างในคงใจเต้นมากแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าตำรวจใช้เท้า มากระทืบดู
นึกว่าจะรอดนะคะ
ไม่รอดค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็เนียนเลยนะคะก็คือหลบอยู่ในเตียง มีไม้แล้วเนี่ยยังมีฟูกปิดอีกชั้นหนึ่ง
นั่นแสดงว่าต้องมีคนมาช่วย
เนี่ยค่ะพี่หมวย
เขาซ่อนตัวใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเขาลงไปซ่อนแล้วเขาจะไปยกฟูกมาปิดไม่ได้
อ่าปิดแบบเรียบร้อยด้วยนะ
ผ้าปูเตียงก็ดูตึงอยู่นะเมื่อกี้
เนี่ยค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่รอดพ้นสายตาของเจ้าหน้าที่นะคะ
เรารู้ใช่ไหมเราทำอะไรอยู่ รู้ใช่ไหมทำอะไรมา
รื้อเตียงแล้วดึงไม้ขึ้นมาเจอเลยค่ะ
เราชื่ออะไร อะไรนะ
เดี๋ยวเราดูตอนบ่ายวันนี้ค่ะที่จะมีการแถลงข่าวโดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ค่ะ